โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์แต่ละทุกท่านนะครับวันนี้ที่ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันอีกเช่นเคยนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงในส่วนของคำถามที่เพื่อนๆถามเข้ามาแล้วก็มีคนโพสต์ถามในกลุ่มหลักเนี่ยค่อนข้างเยอะเกี่ยวกับจูเลียสว่าตัวละครจูเลียส0ดาวเล่นได้ไหมนะครับเนาะไม่มีการ์ดเล่นได้หรือเปล่าเดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบให้ต้องขอย้ำว่ามันอาจจะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเพื่อนๆลองใช้วิจารณญาณในการรับชมดูแล้วกันเพราะว่าความคิดเห็นของแต่ละคนเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกันในการใช้งานก็อาจจะไม่เหมือนกันด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละคนเนี่ยมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นลองเอาไปพิจารณากันดูเองแล้วกันเนาะก็โอเคก่อนที่เราจะไปดูแล้วกันเผื่อใครหาในส่วนของร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund ผมขอแนะนำ Maru Shop เลยเพราะร้านเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดทำการมาแล้วกว่า3ปีแล้วก็รับเติมทั้ง Black Clover M Free Fire RoV และรวมไปถึง Roblox ด้วยเผื่อใครอยากเติมผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วนะครับแล้วก็เผื่อใครหาในส่วนตัวของกลุ่ม Black Clover M อันนี้คือกลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาเองชื่อว่า Black Clover M ซื้อขายและเปลี่ยน by AraFamily สำหรับใครที่อยากเข้ามาจอยสามารถเข้ามาจอยที่กลุ่มได้เลยแล้วกันครับโอเคมา อ่ะอันนี้คือต้องพูดในมุมมองส่วนตัวของผมก่อนแล้วกันนะครับเนาะมันสามารถลงไปได้หลากหลายโหมดไม่ว่าจะเป็น PVE หรือว่า PVP ส่วนตัวคิดว่าถ้าเป็น0ดาวจูเลียส ไม่มีการ์ด skill เล่น PVE หรือว่าลง dungeon ได้เพราะว่าเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องแบบเก่งมากมายขนาดนั้นนะครับนะ0ดาวเนี่ยมันไม่มีตายเกิดก็จริงแต่เรายังสามารถใช้ตัวอื่น support ได้ในการเล่นอีเวนต์ตีบอสใช่ไหมนะไปลง dungeon อื่นๆเนี่ยเราอัพแค่ skill ultimate ตัน 5 เนี่ยมันก็จะสามารถทำให้ skill เราเนี่ยแรงขึ้นจากปกติ 135% ใช่ไหมถ้าเราอัพ skill เต็มเนี่ยจะกลายเป็น 175% ตีบอสโคตรแรงเหมือนเดิมนะไม่ต้องไปซีเรียสนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ส่วนตัวคิดว่าจูเลียสถึงจะเป็น0ดาวไม่มีการ์ด skill ก็ยังสามารถใช้ลง PVE ลง dungeon ลงตีบอสได้อยู่ดีนะครับเนาะแต่ปัญหาหลักเลยเนี่ยมันจะอยู่ที่ PVP ไม่มีดาวเนี่ย แตก ไม่มีการ์ดก็แตกต้องบอกก่อนว่าการลง dungeon เนี่ยเราสามารถใช้จูเลียสเนี่ยแทนที่การ์ดโดยการใช้การ์ดลมหายใจความมืดหรือไม่ก็การ์ดอันนี้ได้ครับ บวกอัตรา critical ถ้าอัพเต็ม5เนี่ยมันจะเป็นบวก cri 17ไอ้15 15เพราะฉะนั้นเนี่ยมันแทนที่ได้ แต่ว่าถ้าไป PVP ครับ ขอย้ำถ้าไป PVP แล้วคุณ0ดาวคุณเจอไลอาเจอลิสฟันทีเดียวตายจบครับเราแพ้ทาง ปัญหาคือจูเลียสมันเก่งเพราะอะไรเพราะมันมีตายเกิดถ้าเป็น2ดาวตายเกิดเลือด 45% ถ้าเป็น5ดาวตายเกิดเลือดเต็ม100เลยเพราะฉะนั้นปัจจัยหลักๆคือพรสวรรค์ในการเล่นนะครับหรือว่าการอัพดาวเนี่ยมันค่อนข้างเก่งมากๆตอนมัน5ดาวมันมีตายเกิดอะเลือดคืนมา 100% อะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันความเก่งของมันคือมันมีตายเกิดใน PVP เพราะฉะนั้นถ้าเป็น0ดาว PVP เนี่ยคุณเจอไลอาฟันตายแน่นอนไม่ต้องคิดเยอะครับไลอาเจอลิสฟันเละเป็นขี้แน่นอนนะแล้วก็เรื่องของการ์ด skill เนี่ยจำเป็นเพราะอะไร เพราะว่า skill 2เนี่ยถ้าตอนเริ่มต้นเนี่ยมันจะเป็นการโจมตีศัตรูทั้งทีมใช่ไหมมีโอกาส 50% ที่จะหยุดเวลา ซึ่งหยุดเวลาเนี่ยคือ skill ที่จะทำให้เราเนี่ยนะครับทำให้ skill cooldown 2ของอีกฝ่ายนานขึ้น1 turn ประมาณนั้น แล้วก็ได้ buff เพิ่มความเร็วเลเวล3เนี่ยนะ1 turn ก็คือบวกความเร็วให้ตนเอง 55% เราจะมีแค่2 skill นี้ แต่เมื่อเรามีการ์ด skill ของเขา มันจะทำให้เราได้ผลตรงนี้ ก็คือให้ผล debuff สูญเสียความคล่องตัวกับศัตรู ตัวนี้สูญเสียเนี่ยคือเป็น0นะครับ แล้วก็มีโอกาส 60% ที่จะให้ buff ตัวละครอื่นๆ ฝ่ายศัตรูเนี่ยนะมีโอกาสลดความคล่องตัว 10% ของเป้าหมายทั้งหมด เพราะฉะนั้นตัวมันโกงมาก คือสมมุติผมรำคาญตัวนี้ว่าตัวนี้กำลังจะได้ใช้ skill แล้วใช่ไหมอาจจะเป็นตัวของมิโมซา SSR เพื่อที่จะชุบเพื่อนใช่ไหมผมสามารถใช้ skill 2เนี่ยตอนมีการ์ดเนี่ยโจมตีมิโมซาโป้งเข้าไปทีเดียว แทนที่หลอดเหลืองๆอยู่ข้างล่างขีดของเขาเนี่ยจะได้เริ่มต้นเดี๋ยวผมไป PVP ให้ดู จะได้เข้าใจตรงกัน อีกฝ่ายเนี่ยจะได้เริ่มต้นเนี่ยเรากลายเป็นว่าลบไปเป็นศูนย์เลย เพราะฉะนั้นความแตกต่างมันพอสมควรอย่างเช่นเจอทีมนี้ใช่ไหมครับ เจอทีมนี้เนี่ยนะครับเราสามารถเล่นได้เหมือนกันเดี๋ยวลองเล่นดูนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบการ์ด skill ให้ดูแล้วกันว่าการ์ดมันทำงานยังไงนะครับ ข้อเสียครับ ข้อเสียพอดีเลย มีการ test กับตัวของมาร์สพอดีมาร์สเนี่ยเมื่อเริ่มต้นเกมเนี่ยจะทำให้เพื่อนได้รับสถานะกันสถานะผิดปกติทั้งหมด ซึ่ง skill ลบในส่วนตัวของความคล่องตัว ไม่สามารถลบได้ตอนตัวศัตรูเนี่ยยังมี skill นี้ อันนี้คือข้อเสียหนึ่งอย่างก็เลยเอามาลองให้เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้ผมเอาเป็นตัวของ buff พลังเวทแล้วกันนะครับ แล้วก็ตัว อันนี้ผมอัพเป็นความเร็วบวก cri ครับ ประมาณนี้ฟึบเข้ามานะครับ แล้วก็โลตัสอีกฝ่ายเปิดก่อน จูเลียสเราเปิดก่อนเพราะความเร็วเราสูงกว่า คราวนี้เนี่ยเราเลือกโจมตีครับ อย่างน้อยเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะครับ ตัวโลตัสอีกฝ่ายเริ่มก่อนใช่ไหมหรือไม่ก็ล่อยามิ แต่ว่าปัญหาคือมิโมซ่าคือตัวรำคาญใช่ไหมนะครับ ผมเอายามิก่อน แล้วคราวนี้เนี่ย ยามิตายใช่ไหมยามิตายเนี่ยเราจะได้ใช้ skill อีกทีหนึ่งซึ่ง skill นี้เนี่ยปกติเนี่ยมันจะลดความคล่องตัวอีกฝ่ายเหลือศูนย์เลย ความคล่องตัวคืออะไรหลอดเหลืองๆอยู่บนหัวอีกฝ่ายเนี่ยเห็นไหม อยู่ข้างใต้เลือดเนี่ยถ้าหลอดเหลืองๆเต็มอีกฝ่ายจะโจมตีทันที skill นี้สามารถลบหลอดเหลืองๆให้มันเหลือศูนย์ได้ อีกฝ่ายก็จะไม่สามารถโจมตีได้ก็ต้องมาไล่หลอดเหลืองๆใหม่ แต่ปัญหาคือวิธีแก้ก็คือเอามาร์ทมามาร์ทเนี่ย LR ปุ๊บเนี่ยมันจะมีสถานะกัน debuff ซึ่งกัน skill ของจูเลียสได้ เพราะฉะนั้นผมจะเลือกตีธรรมดา เลือกตีธรรมดานะ เพราะว่าเดี๋ยวให้หลอดมันหายก่อนครับถ้าเป็นโนเอลแบบนี้ก็ ulti เลยครับ โป้งเข้าไปเลย เรียบร้อย มิโมซ่าแตกใช่ไหมครับ อีกฝ่ายก็ทำอะไรไม่ได้ เดี๋ยวผมจะให้ดูแล้วกันนะครับ ปึ๊บมาโจมตีปึ๊บเข้ามาใช่ไหม สังเกตครับหลอดเหลืองๆอีกฝ่ายมันจะเริ่มหายแล้วก็เริ่ม cooldown ใหม่ใช่ไหม เราจะทำอย่างนี้ปึ๊บเข้ามา ฟึบอันนี้ buff เพื่อนครับเหมือนเดิม แล้วก็ ตัวนี้ตีเปาะ โอเค แล้วก็มาสเปาะเพิ่มความเร็วนะครับแล้วก็ตัวนี้โจมตี แล้วก็มาถึงจูเลียสสังเกตครับ อีกฝ่ายไม่มีการสถานะ debuff แล้วถูกไหมแล้วก็หลอดเหลืองๆเนี่ยอีกฝ่ายมันเกือบเต็มแล้ว ถ้าเต็มปุ๊บเนี่ยอีกฝ่ายจะโจมตีใช่ไหมผมลดครับ โป้งเข้าไปหายเป็นศูนย์ครับเห็นไหมจากตอนแรกมาร์ทเนี่ยจะอยู่ตรงนี้กลายเป็นว่ามาร์ทไปอยู่สุดท้ายเพื่อนเลย นี่แหละนะครับคือเหตุผลที่จูเลียสมันโกงจำเป็นต้องมีการ์ดแต่อย่างที่บอกครับมันใช้มาร์ทในการแก้ทางได้ช่วงเริ่มต้นเกม ถ้าไม่มีมาร์ทนี่คือเจอเราลดความเร็วขี้แตกอีกฝ่ายไม่ได้เดินครับบอกเลยว่าถ้าอีกฝ่ายเนี่ยคือแบบไม่มีมาร์ทเนี่ยไม่ได้เดินเลย เพราะว่ารอบแรกผมจะ skill แรกตั้มตายรอบ2 skill 2ต่อโป้งอีกฝ่ายโดนลบจบเลย เราจะตีรัวๆตีรัวๆอันนี้แหละผมถึงบอกไงว่าตัวของการมี2ดาวที่มีชีวิตที่มีตัวของตายเกิดเนี่ยฟื้นฟูเลือด 45%แล้วก็การ์ด skill เนี่ยมันจำเป็นใน PVP มากๆ แต่ถ้าจูเลียส0ดาว ถ้าจูเลียสไม่มีการ์ด เราเอาไปลง PVE ลงตีบอส ลง dungeon อื่นๆ ได้ไม่มีประโยชน์ไม่มีปัญหาอะไร แต่เรื่องของ PVP เนี่ยผมมองว่าถ้า0ดาวเนี่ย PVP ค่อนข้างลำบาก อีกอย่างหนึ่งถ้าเราตัวจูเลียสเนี่ยเป็นแค่4ดาว ความเร็วต่ำกว่าโนเอล โนเอลสตาร์ทที่ 106 จูเลียสสตาร์ทที่ 104 up มา 4 ดาวเป็น 105 up ไป 5 ดาวจะเป็น 107 จูเลียสจะเร็วกว่าโนเอลก็ต่อเมื่อเป็น 5 ดาวเท่านั้น เพราะฉะนั้นอันนี้คือข้อสังเกตนะครับนี่แหละคือเหตุผลที่ผมเลยต้องทำจูเลียสให้มันตัน 5 ดาว ไม่งั้นก็คือแบบ PVP ค่อนข้างยากประมาณนี้นะครับ แต่ว่าตีบอสเนี่ยก็ช่วยได้เยอะ แล้วก็โนเอลเนี่ยเดี๋ยวผมได้ quest รุ่นพี่แม็กนามาเนี่ยอีก 2 ชิ้นเนี่ย ผมจะเอาไปอัพโนเอลให้มันเป็น 5 ดาวเลย แล้วจะเก่ง PVP มากใช้ 2 ตัวนี้ลงด้วยกัน หลักๆก็คือจะประมาณนี้อย่างที่บอกมันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเพื่อนๆลองไปพิจารณากันดูเอง ผมมองว่าตีบอส PVE ลง dungeon ลงอีเวนต์ธรรมดาได้ PVP ถ้าเป็น0ดาวถ้าไม่มีการ์ดผมมองว่ายาก อันนี้คือ confirm เลยว่ายาก เริ่มต้นเจอไลอาสับโปปาโปปาแตกแน่นอนนะครับ เจอลิสอย่างเงี้ยยิ่งลิสมันเป็นตัวแก้ทางเป็นอมตะอะไรอย่างเงี้ยเรายิ่งสวยใช่ไหมเพราะฉะนั้นหลักๆก็คือจะประมาณนี้นั่นเองครับก็เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้กันครับสวัสดีครับ